มาต่อที่มอไซค์นะครับ มอไซค์เป็น นี่เป็นยี่ห้อ BM เฮ้ยคันนี้ไม่แพงเว้ย3 ล้านกว่าบาทเอ้ย390,000นะครับ BM คันนี้อ่ะ นี่490,000เอง <laughs> อันนี้แพงแน่นอน ครับก็มีคนมาดูเรื่อยๆนะ นี่ดูราคาคันนี้ดีกว่า เกินล้านป่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ล้านกว่าบาท <laughs> นะครับ ก็มีหลายรุ่นนะเนี่ยผมถ่ายให้ดูนะไม่เชี่ยวมาก นี่คันนี้แต่ผมชอบทรงเนี้ยทรงเนี้ยชอบมากเลย ทรงแบบ กึ่งๆอ่ะ นี่จะเป็นตัว นี่อันนี้สปอร์ตหน่อย เนี่ยทรงเนี้ยชอบทรงนี้ กำลังหล่อไม่ก้มมาก เดี๋ยวดูราคาให้ชื่นใจหน่อย จ๊บอ้าวไม่มีราคานี่ไง 520,000 F 900นะฮะ เริ่มเจ็บหูแล้ว BM ครับอันนี้เป็น GPX นะครับ GPX GPX นี่ก็ทรงดีอยู่นะ ทรงดีอยู่เลย มีหลายคันนะเนี่ย ทรงนี้เลยขับทรงนี้ไปเลยนะเท่นะ นี่ทรงนี้สวย ไปดูไทอัมกันต่อ ไทอัม
วันนี้ลูกค้าลองหลายคันไหมเอ้ยลองหลายคนไหม
นะไทอัมสวยอ่ะ เอ้ทรงเนี้ยชอบ400,000โอ้ย เดี๋ยวไปกดตังมาให้เลยเนี่ย <laughs> นะ400,000เองเนี่ยทรงเนี้ยผมชอบทรงเนี้ย มีเพลงอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพลงเข้าอีก ที่นี่เขาเน้นขายนะพริตตี้ไม่ค่อยมี หรือว่ามีแล้วเราไม่ได้มาดูไม่รู้นะ เดี๋ยวเรารีบหนีไปก่อน อันนี้เป็นคาวา นินจานินจา สวยป่ะ โอ้หลายรุ่นเลยเนี่ย
ปกติเดี๋ยวผมเทียบเดิมก็น่าจะที่ประมาณ
นะ ก็มีรุ่นออกใหม่เยอะนะเพราะว่า นี่600,000 กว่าบาท นะครับสวยดี ไปเราไปดู เวสป้า เวสป้า ของแต่ง สีแดง นะครับ จะไม่ค่อยลงรายละเอียดแล้วนะเพราะว่าผมเริ่ม จะไปแล้ว <laughs> เริ่มจะมึนๆแล้ว นะครับ อ้าวยามาฮ่า ยามาฮ่านะจ๊ะ ยามาฮ่า คนดูคึกคักนะเนี่ย นี่เป็น GPX ไป Honda ต่อ มีอะไรดูบ้าง Honda คนดูเยอะเหมือนกันนะ Honda ก็มี มาหลายรูปแบบเลยอ่ะ มีเป็น กอมป่ะกอม คนดูเยอะเหมือนกันนะ คนก็ เหมือนจะเดินเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ2 ทุ่ม อ่ะ KTM สีส้มมาสาวๆเดินเข้าไปพอดีเลยหมดเลย KTM นี่199,000คันดูเล็กๆน่ารักน่ารัก คันดูน่าเล็กๆน่ารักมาก อันนี้เป็นอะไรอะ Royal Alloy ทรงสวยอยู่ ทรงเวสป้า นะ ยังอยู่ที่ Royal Alloy อยู่ นะครับ ก็ กำลังมึนๆ <laughs> เริ่มมึนแล้ว นะครับ อ้าวมายี่ห้อหนึ่งซูซูกิอ๋อ ซูซูกิ น้องๆน่ารัก
คันเหลืองนี่แหละ
V-Strom V-Strom
นี่กำลังมีทริปว่าจะไปกันอยู่ยังสองจิตสองใจ
V-Strom สวยดีเหมือนกันนะ V-Strom ซูซูกิ นะครับ อันนี้ดูสักรุ่นหนึ่ง800,000นะเนี่ยรุ่นไหนฮายาบุสะโอ้โห นี่ คันละ800,000ยาวเฟื้อย คันนี้ด้วยไหมเนี่ย ฮายาบุสะ ก็มีคนดูเยอะนะ แต่ไม่รู้ซื้อแล้วเปล่า <laughs> อ้าว Royal Enfield Royal Enfield นี่เป็นตัวหน้างานเลย นะครับ นี่คันเล็กๆเล็กๆ เนี่ยทรงเนี้ยผมชอบเลยนะ จริงๆมันก็เป็น chopper นะใช่ป่ะเขาเรียกว่า chopper ป่ะ แต่จะไม่สูงมาก นะครับ อ่ะหมดพอดี นะ เดี๋ยวไปเก็บตกอื่นๆก่อน ถ่ายตกไปตกมา อันนี้เป็นฮาร์เลย์นะจ๊ะ โอ้โหดูดิ มันเปลี่ยนไปจริงๆ นี่แต่ทรงนี้โอเค เนี่ยทรงนี้หล่อเลยอ่ะ มีราคาไหมเนี่ย สวยนะ โอ้โห Road King Low Rider Heritage Classic หล่อมาก ดิเขาหล่อ